สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ แนวทางลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ สิบสี่ มิถุนายนครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้นำเชียร์พารวยก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ลพบุรีครับผม ครับ งวดว่างหันปู่กะ เข่าเลขวิ่ง บนครับพี่น้องเนาะ เจ็ดครับผมไปเข่าลักลอยครับผมแต่ว่าเจ็ดกับลงลางความครับผม แถม เลขมาครบบนนี่ครับพี่น้องเนาะ เดินดีมาเรื่อยๆงวดก้อนนั้นๆมาสะดุดครับผมงวดนี้เข่าอีกแล้วครับพี่น้อง เจ็ดสี่สองศูนย์แปดครับผม มาครบบนล่างอีหลีครับพี่น้อง เจ็ด แปดครับผมครับนี่ครับพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่ลพบุรีครับ เอา งวดวันที่สิบสี่มิถุนายนตามกันต่อครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ลาวพัฒนากับปูนำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปูเด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับ ไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนากับปู่ลพบุรีครับผม จับตาเลขวิ่งแล้วก็เลข มาครบ บนล่างให้ดีเด้อครับผม นำเชียร์พารวยกราบนมัสการครับผม
เจริญพรเจริญพร
ปู่ครับ
เป็นไงบ้าง
ครับ
พอ
<laughs> มาครบบนล่างโอ้มาอีกแล้วครับปู่
พอได้ ได้
ครับ เสียดายไม่แตกสามตัว
เออ ใช่ไม่ได้ไปไม่เป็นไร
ครับ
มันก็ ก็ปู่ก็กำลังยุ่งๆอยู่แล้วก็เลยทำดูคลิปของพ่อเจริญศิลป์
ครับผม
ตัดอีกชุดเจ็ดเขาเนี่ยเหลือสี่หางลืมมาลง ตอนที่ส่งเลยไม่ได้ส่ง <laughs> ตรงๆเลยแปดเจ็ด
ครับ อ๋อครับ
ตัดที่เหลือสี่หางอ่ะ
ครับ
เลยไม่ได้ตรงล่างไปไม่เป็นไร
มาตามต่อครับผมสิบสี่
ตามต่อก็ปล่อยให้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ว่ามันเป็นรอบใครเนาะ
ครับ ครับผม
ปู่ทำมันเสร็จแล้วเมื่อคืนแล้วล่ะแต่ก็เลยทวนดู อ่ะเข้าเรื่องข้างเขื่อนแม่โขง
ครับปู่ ครับ
หกกับเก้า
หกกับเก้าครับผม
เน้นหก
เน้นหกครับ
ใช่เน้นหก รวยไว้
สามตัวครับผม
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สอง
เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หก
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหก
สี่หาง
มีห้าแล้วครับผม
นี่ชุดเน้นอยู่ในเลขแต้มว่างก็ที่แล้วไม่ได้บอกเลขแต้มไปมันก็ออกอยู่ในแต้มอีกแล้วแหละไอ้ออกอากาศวันนั้นหลุด
ครับ
นี่นี่ชุดนี้เน้นเลยเลขแต้ม เดี๋ยวจะส่งแต้มให้
ครับปู่
เอากันไว้หน่อย
กัน
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
เจ็ดหกหก
เจ็ดหกหก
สองหกหก
สองหกหก
ไอชุดหกนี่ลงแต้มหมดถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบน้ำเชียร์ไม่ชอบผ่านไป มีเท่านี้ล่ะเรา
ครับผม ครับ
คิดไวๆ
ครับปู่
แต่คือห้าแรกกันชอบ ชอบเลย เอาหกกับเก้าแหละหกเก้าศูนย์เนี่ยยังไงก็ต้องเห็นหน้า
ครับผม ชุดแรกห้าหางครับผม
นี่นี่ สามตัว
ครับ
เอาสองตัวไปกัน
สองตัว
บนบนล่างละ
ครับผม บนล่างครับผม
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าหก
เก้าหก
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดหก
เจ็ดหก
สองหก
สองหก
หกหก
หกหก
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สี่หาง
ครับผม แปดครับผม
แปดหาง เก้าสองเก้าหกตัวเน้น
ครับผม เก้าสอง เก้าหก ตัวเน้น
สองหกหกหกสี่หางชอบตัวนั้น
สองหก ครับ หกหก
นั่นผมชอบส่วนตัว
ครับ เน้นเก้า
แต่เน้นข้างบนล่ะ
เน้นหกครับผม
แต่ก็ติดล่างได้มันมันมันชอบเผลอลงไปล่าง
ครับ กันไว้ล่างเลยครับผม
ได้
ครับ
ถ้าไม่ต้องกลับอ่ะถ้าถูกก็ ตรงๆอ่ะ
ครับปู
อ้าว ห้าตัว
ห้าตัวมาครบบนล่าง
บนล่างหกเก้าสอง
หก เก้า สอง
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ เจ็ดครับผม
นี่ล่ะมีอย่างนี้เรา
ครับ หก เก้าสองศูนย์
ถูกก็ส่วนตัวละอย่างนี้ล่ะ
เจ็ด
น่าจะได้เฮล่ะ
ครับปู ครับ
ถ้าเขาไม่เป่าไม่เบิ้ลถ้าเบิ้ลเป่าก็หกหกหางเดียวที่ทำแล้ว
โอ้นี่กันเป่าไว้หกหกเด้อครับพี่น้องครับ
ใช่มีหกหกกันทั้งบนทั้งล่างแหละเพราะว่าสามตัวก็มีหกหก
ครับ
ในสกุลหลักร้อยมันจะอยู่ในศูนย์เจ็ดสองไม่รู้มันจะใช่หรือไม่ ศูนย์เจ็ดสองเก้ามันจะเอาไว้หลักร้อยเป็นหลักหน่วยไม่ได้หลักหน่วยจะได้อยู่ศูนย์ศูนย์กับสองหกแค่นั้น
ศูนย์เจ็ดสอง ครับปู
แต่เราเอาสองเก้าหกไว้หลักหน่วยยืนหก
ครับ
พวกลูดพวกเป่าพวกตาอะไรล่ะลูดวิ่งอ่ะมันจะได้ถ้าอยู่หลักร้อยมันลูดไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
อย่างงวดที่แล้วก็แล้วแต่ตัววิ่งว่ามันไม่ออกหลักร้อยมันไม่ได้ออกหลักหน่วยสิบ
เดินไปล่างเนาะปู่เนาะ
ใช่แต่มันก็ไปล่างมันก็เออ เอฟ ซี ก็พอได้ค่าประตูกันบ้างถ้าใครติดตามในใน คอมเมนต์เขาบอกว่าเราปู่ลพบุรีล่าห้าตัวเขาจับวินเขาบอกไม่ไงก็ไม่ขาดทุนเขาก็บอกอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ ใช่ปู่
ในในคอมเมนต์นะนะ
เพิ่งจะเพิ่งจะหลุดงวดก่อนหน้านั้นเองครับผมงวด
ปู่ก็รู้อยู่ ใช
งวดที่แล้วต่อต่อหลังๆไปก็เข้าดีครับผม
่ หกงวดแล้วมันมันหลุดห้าครั้งเดียวมันเข้ามาห้างวดแล้ว
ใช่ แล้วงวดเมื่อกี้ก็มาครับผมเจ็ดแปดแปดเจ็ดครับ
ใช่ ใช่ใช่
งวดนี้ครับ
นี่แหละเราก็มีเท่านี้ให้ก่อนเลยว่าออกได้เลยไม่ต้องรอ
ครับ ครับ
มันได้ไปออกใคร
เอา
ทำสดสด
กราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับ
เจริญพรเจริญพรเองฟัง
รบกวนปู่เท่านี้
เอฟ ซีทุกคน
สาธุ ครับปู่ กราบนมัสการ
ดูแลวกด เอาเก้ามาเซียมันเซียด้วยเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
ครับปู่
ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดตอนนี้จะเหลืออย่างเงี้ยเก้าหางสิบหางอยู่ประมาณนี้ล่ะ
ครับ ครับปู่ ครับ เอา
สาธุ
สาธุครับผม
เจริญพ รเฮงเฮง
กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ วิ่งบนล่างหกกับเก้าครับพี่น้องเนาะงวดนี้ของปูครับผมครับ สามตัวครับพี่น้องจับไว้จักหน้อยก็ดีได้อครับผมปูก็เคยเข่าสามตัวอยู่ครับ เจ็ดศูนย์สองเก้าศูนย์หกศูนย์สองหก เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดหกครับผม ครับเลขสองตัวปูมีเก้าสองเก้าหกครับตัวเน้นนะครับสองหกหกหกครับพี่น้องเนาะครับแล้วก็มาเลขมาครบบนล่างของปูครับผมอย่าเผลออย่าพลาดครับผมครับ จับวิ่นกันแล้วก็ไปเช็คเบิ้งหรือว่าไปเปรียบเทียบเบิ้งหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะเฮ็ดจังซี่เอาครับผมครับงวดว่าหันกับเข้าแปดเจ็ด งวดนี้หกเก้าศูนย์ สองเจ็ดครับผม หกเก้าสองศูนย์เจ็ดครับพี่น้องเนาะเลขหาตัว ครับมาครบบนล่างครับผม ครับอาจจะได้ทั้งบนทั้งล่างหรือว่าอาจจะมา บนหรือว่ามาล่างครับผม เดินดีเด้อครับพี่น้องเลขหาตัวนี้ครับผมหกเก้าสองศูนย์เจ็ดครับ ถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบสี่มิถุนายนหกสิบหกลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ